ครับก็ขอสวัสดีกับ พี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาออกหมายกันที่คลองหกนะครับคลองหกคลองหลวงนะครับ วันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นป่าคลองหกที่เข้ามาจากคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็ เข้ามาไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวก็พิกัดถ้ามีตัวยังไงผมก็จะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่จะมาหมายนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากพี่ๆน้าๆกันหรือเปล่านะครับ กับวันนี้คลองหก คลองหลวงครับผมไปตามกันครับผม ครับก็ นี่ก็เป็น สภาพหมายที่ผมลงวันนี้นะครับ ก็จะเป็น กอไผ่นะครับ นี่นะครับ เป็นคลองหกฝั่งตะวันตกนะครับ ปากคลองหกฝั่งตะวันตก ครับ ฝั่งโน้นก็มี น้าๆเขามาลงตะข่ายแล้วก็หว่านแหกันนะครับ ก็ ต่างคนต่างทำมาหากินนะครับ ไม่ได้ใกล้กันนะครับ ก็ แบ่งกันทำมาหากินไปนะครับ วันนี้ ก็ประมาณนี้ครับผมสภาพหมายวันนี้ครับ มาครับนะ กระมังสองแต้มติดเลยครับ ปลาครับ มาครับนะ แพ็คคู่ครับ ครับก็หลังจากที่เราลงเบ็ดไปได้ประมาณสักพักหนึ่งนะครับ ก็มี3แต้มขึ้นมานะครับ แต่ว่า3แต้มนี้เป็นปลากระมังทั้งนั้นเลยนะครับกระมังทั้ง3แต้มเลยนะครับ แต่ว่าภารกิจของเราวันนี้ก็มาตามหาปลานิลกันนะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็ตามลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีปลานิลเข้าหาเราหรือเปล่านะครับ ไปตามกันต่อครับผม กินอย่างแรงครับนะ นึกว่าปลานิล ไปครับ กระมังน้อยอีกแต้มหนึ่งครับนะ ปล่อยไปก่อนนะครับไซส์นี้เราปล่อยดีกว่า กระมังอีกแล้วครับนะ ไม่มีแต่กระมังครับวันนี้ กำลังไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับไซส์นี้ กำลังไซส์สวยๆมาแล้วครับ กำลังอีกแล้วครับนะ โอ้วันนี้เรายังตามหาปลานิลยังไม่เจอเลยนะครับ ไปครับตามลุ้นกันต่อครับ กำมังล้วนๆครับวันนี้ สวยงาม ครับก็ตอนนี้ผมก็ขยับหมายมาจากจุดเดิมนะครับ จุดเดิมจะอยู่อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝั่งนั้นจะแดดก็เริ่มที่จะส่องมาแล้วนะครับ ผมก็เลยขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือใกล้ๆกันนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ ก็จะร่มกว่าฝั่งตอนเช้านะครับ แต่ว่าก็ยังเป็นปลากำมังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่เจอปลานิลนะครับ แต่เราก็ยังมาตามดูกันครับว่าวันนี้จะมีปลานิลเข้าหาเราหรือเปล่า ตามกันต่อครับผม อย่างแรง กินอย่างแรงครับนะ โอ้ นึกว่าตัวใหญ่ เอาครับ ตามกันไปครับ ตามกันไปวันนี้ นะครับนะ ตะเพียนครับกำมังกับตะเพียนครับวันนี้ โอ้ ตะเพียนไซส์สวยๆอีกแต้มหนึ่งครับผมวันนี้ โอ้ สายขาวจัดเสียเหลือเกิน ครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ มีแต่ปลาตะเพียนกับปลากระมังเท่านั้นเลยนะครับ ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ช่วงปากคลองหกนะครับ เพราะว่าตรง ประตูน้ำตรงคลองหกจากคลองระพีพัฒน์เข้ามาก็ห่างกันแค่ประมาณ 200-300 เมตรจากจุดที่ผมลงนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นปลากระมังปลาตะเพียนเข้ามาจากคลองระพีพัฒน์ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปลานิลวันนี้เรายังหาไม่เจอเลยนะครับ วันนี้ ถึงจะเป็นปลากระมังกับปลาตะเพียนก็ไซส์ก็จะไม่ค่อยใหญ่เหมือนกับ คลองระพีพัฒน์ข้างนอกนะครับ วันนี้ก็ถือว่า แต่ว่าก็ไซส์พอจะได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใหญ่เหมือนเราที่เจอช่วงก่อนนะครับ ไปครับเรามาตามกันต่อครับ โอ้กินอย่างแรงครับ ปลาขยง ครับ ตะเพียนครับนะเอาตะเพียนไซส์เล็กครับไซส์นี้เราปล่อยไปก่อนนะครับ
อยู่แล้วก็
จะฟังได้กันมาจะได้
ซ็อกเกอร์
กระมัง โอ้ กระมังตัวนี้ไซส์สวยครับนะ ลงปุ๊บกินปั๊บ เหยื่อเขาดีจริงๆ กระมังไซส์สวยๆอีกแต้มนึงครับวันนี้ โอ้ สายขาวจัดเหลือเกิน ของเขาดีจริงๆ ครับก็สำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้ก็ผมก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ช่วงบ่ายมาแดด ส่องมาจากข้างหลังนะครับ ก็คือจะไม่มีที่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า แดดจะส่องมาตรงนี้นะครับ ก็จะโดนเต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็พอที่จะมีร่มอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้คืออยู่ไม่ได้แล้วนะครับ ต้องกางร่ม แต่ว่าถึงกางร่มก็เอาไม่อยู่นะครับ อากาศมันร้อนนะครับ วันนี้ก็ คงจะเดี๋ยวก็คงจะเก็บของนะครับ ก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวผมมา พาพี่ๆน้าๆไปดูผลงานกันอีกทีนึงนะครับ ว่าวันนี้ จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนก็ส่วนมากก็จะเป็นปลา สายขาวนะครับปลาพวกปลากระมังพวกปลาตะเพียนเป็นหลักเลยนะครับ ก็คือเราตามหาปลานิลไม่เจอนะครับสำหรับวันนี้ก็สำหรับหมายคลองหกวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับ ว่าวันนี้ผมจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมผลงานกันก่อนครับผม ครับก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นปลา กระมังกับตะเพียนนะครับ เป็นสายขาวทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ผมเอาขึ้นยกขึ้นยากนะครับ เพราะว่าตรงเนินมันชันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลงานวันนี้ครับผม ครับก็สำหรับผลงานวันนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็เป็น ไม่ใช่ส่วนมากนะครับ ก็เป็นสายขาวทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีกระมังกับปลาตะเพียนนะครับ ก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับ ไอ้ที่เล็กๆเราก็ปล่อยไปนะครับ ก็ไม่ได้ว่าจะเก็บหมดทุกตัวนะครับสำหรับวันนี้ ก็สำหรับหมายคลองหกคลองหลวงวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปักหมุดพิกัดไว้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นหมายก็หมายสวยนะครับ เพราะว่าก็จะมีที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ แต่ว่าจะเป็นคลองหกฝั่งตะวันตกนะครับ ก็หมายสวยนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้าๆมากหน้าหลายตานะครับ ก็ถือว่าอาทิตย์นี้ถือว่าเยอะนะครับสำหรับพี่ๆน้าๆที่มาลงกันวันนี้นะครับ ก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆติดตามด้วยนะครับ ว่าหมายหน้าหมายต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับผม